มาดูสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้กันก่อนนะคะ โดยเฉพาะที่จังหวัดนราธิวาสที่ขณะนี้มีน้ำท่วม สิบสาม อำเภอของจังหวัดที่ยังคงวิกฤตค่ะ ประชาชนจำนวนมากยังคงติดค้างอยู่ภายในตัวบ้าน และก็ตามหลังคาเรือนนะคะ โดยต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน เพราะว่าไม่สามารถที่จะฝ่ากระแสน้ำออกมาได้นะคะ ติดตามจากคุณติชิราพุทธสารพันธ์รายงานสดจากสี่แยกลำพูอำเภอเมืองนราธิวาสค่ะ คุณติชิราคะ
ถือว่าเป็นวิกฤตหนักอีกครั้งหนึ่งสำหรับชาวจังหวัดนราธิวาสนะคะกับเหตุน้ำท่วมฉับพลันตั้งแต่เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาค่ะหลายพื้นที่ที่ไม่เคยถูกน้ำท่วมนั้นก็กลับมีน้ำท่วมนะคะอย่างที่ตำบลลำพูแห่งนี้นะคะในสิบเอ็ดตำบลนั้นน้ำท่วมหนักค่ะหลายคนนั้นเก็บข้าวของไม่ทันแต่ว่าปัญหาใหญ่ๆในขณะนี้นั่นก็คือการขาดแคลนในส่วนของเรือติดเครื่องยนต์ที่จะบุกฝ่ากระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านนะคะทำให้หลายครอบครัวนั้นยังคงติดอยู่ภายในค่ะ กระแสน้ำที่ไหลแรงอย่างมากทำให้ถนนสายหลักที่เชื่อมไปตัวเมืองนราธิวาสและอำเภอระแงะนั้นถูกตัดขาดหลายจุดนะคะโดยเฉพาะตั้งแต่สี่แยกลำพูค่ะชาวบ้านและเจ้าหน้าที่นั้นต้องเร่งขนย้ายทรัพย์สินโดยเฉพาะรถยนต์และรถจักรยานยนต์ขึ้นหนีน้ำอย่างจ้าละหวั่นนะคะ ขณะที่เจ้าหน้าที่นั้น เข้าช่วยเหลือและอพยพชาวบ้านนะคะโดยตลอดแนวถนนเพชรเกษมตั้งแต่จังหวัดปัตตานีถึงจังหวัดนราธิวาสนั้นน้ำได้ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนของชาวบ้านสองฝั่งค่ะโดยเฉพาะในอำเภอยี่งอนะคะหลายจุดนั้นรถไม่สามารถผ่านไปมาได้ในบางช่องจราจรค่ะ ส่วนนี้เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่ทหารพรานที่ สี่สิบแปด นั้นใช้เรือยางติดเครื่องยนต์ขับฝ่ากระแสน้ำเข้าไปนะคะเพื่ออพยพชาวบ้านตาโงะ ตำบลออกอำเภอเจาะไอร้องค่ะ เช่นเดียวกับที่ทหารพรานที่ สี่สิบห้า นั้นช่วยเหลือชาวบ้านวัดร่อนบ้านไทยบ้านแกแมตำบลตันหยงมัดอำเภอระแงะนะคะและเข้าไปจูงวัวหรือว่าสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านที่ผูกติดในน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องค่ะ และภาพมุมสูงคุณผู้ชมจะเห็นได้ถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นในจังหวัดนราธิวาสขณะนี้นะคะซึ่งมีปริมาณน้ำท่วมขังค่อยๆสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในหลายพื้นที่นะคะโดยเฉพาะในสามอำเภอก็คืออำเภอระแงะนะคะมีปริมาณฝนตกหนักที่สุดวัดได้หกร้อยสามสิบเอ็ดมิลลิเมตรค่ะรองลงมาคืออำเภอยี่งอวัดได้สี่ร้อยเก้าสิบห้ามิลลิเมตรนะคะและอำเภอรือเสาะวัดได้สี่ร้อยสี่สิบเจ็ดมิลลิเมตรค่ะซึ่งถือว่าเป็นการตกหนักมากที่สุดเป็นประวัติการณ์นะคะจึงสูงกว่าที่หลายฝ่ายคาดการณ์และสูงกว่าการประเมินสถานการณ์ก่อนหน้านี้ค่ะส่งผลให้หลายพื้นที่นั้นยังมีประชาชนนั้นตกค้างไม่สามารถออกมาจากบ้านที่มีน้ำท่วมสูงได้อย่างรวดเร็วนะคะหลายคนจึงยังติดอยู่บนชั้นสองหรือว่าบนหลังคาบ้านซึ่งได้มีการแจ้งขอความช่วยเหลือผ่านช่องทางต่างๆอย่างต่อเนื่องนะคะแต่พบว่าการเข้าช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่ทำได้ในวงจำกัดเท่านั้นนะคะเพราะว่าเครื่องมืออุปกรณ์โดยเฉพาะเรือติดเครื่องยนต์ที่มีความจำเป็นต้องขับฝ่ากระแสน้ำเชี่ยวเข้าไปช่วยเหลือนั้นไม่เพียงพอค่ะ ส่วนรถไฟสายใต้ สิบสี่ ขบวนที่ปลายทางสถานีสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสวันนี้ทุกขบวนนั้นจะวิ่งรับส่งผู้โดยสารแค่สถานีรถไฟจังหวัดยะลาเท่านั้นนะคะเนื่องจากเส้นทางรถไฟมุ่งไปยังจังหวัดนราธิวาสนั้นหลายจุดถูกน้ำท่วมทำให้รถไฟไม่สามารถวิ่งผ่านได้ค่ะเช่นเดียวกับโรงเรียนรวม สิบเอ็ด แห่งนั้นต้องประกาศปิดการเรียนการสอนฉุกเฉินค่ะ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือบรรยากาศสดนะคะที่นี่อยู่บริเวณหมู่หนึ่งในตำบลลำพูอำเภอเมืองนราธิวาสค่ะอย่างที่เห็นขวามือนั้นก็เป็นส่วนของวัดลำพูนะคะน้ำนั้นได้ไหลเข้าท่วมแล้วก็ในส่วนของทรัพย์สินของชาวบ้านอย่างรถยนต์คันนี้นะคะเจ้าของนั้นบอกว่าได้มีการนำมาไว้ตรงนี้แล้วนะคะเพราะว่าตรงนี้นั้นน้ำไม่ท่วมค่ะแต่ว่าปีนี้กลับมาท่วมตรงนี้นะคะแล้วก็ท่วมสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจึงสร้างความเสียหายให้กับชาวบ้านเป็นวงกว้างค่ะคุณพึ่งนภาคะ
ขอบคุณคุณติชิลาค่ะ